ไปไหนคะ
ไป Edie birthday party.
พาลูกเดินไปงานวันเกิดของเพื่อนนะคะ ยังคงเดินตามซอกตามซอยต่อไปค่ะ
บ๊ายบาย
อันนี้ยังไม่จบนะคะ เดี๋ยวชนต้นไม้ อันนี้กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ Open the cupcake.
Yep. No, no, no. Got it, got it, got it.
รอพ่อมาเปิดให้อยู่ค่ะ
Wow. Did you do this?
Yeah, I did it.
All by yourself?
Yeah. Who wants some cupcakes?
Me!
Okay, you sit down here.
Can I smell them? Oh, smell good.
กิจกรรมวันเกิดก็จะมีแตกต่างกันไปนะคะ บางครั้งก็จะเป็นให้เล่นจิมนาสติก มีขี่ม้า ขับโกคาร์ท หรือเล่นโบว์ลิ่งอะไรแบบนี้นะคะ งานวันเกิดแต่ละครั้งที่ไปก็จะไม่ใช่แค่ไปเป่าเค้กร้องเพลงอย่างเดียว
One,
กิจกรรมนั้นจะสำหรับเด็กซึ่งผู้ปกครองไม่ต้องยุ่งเลยค่ะ ผู้ปกครองไปนั่งกิน coffee ประมาณ 1 ชั่วโมงหรือ 1 ชั่วโมงครึ่งค่อยกลับมารับ อันนี้เขาก็จะบอกนะคะ
Yummy! Marshmallow!
Are they yummy?
จะกินตัวไหนจ๊ะ อันนี้ให้หม่ามี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อุ๊บ Oh no.
Green cream. Oh no.
Want some?
กินดูซิอร่อยไหม
Mommy, if I eat a marshmallow, am I gonna buy me marshmallow? Yeah, I love marshmallow. Yeah. That's mommy, I want that one.
Thank you.
อร่อยไหมจ๊ะ
ยังไม่กินเลย อร่อย
ใครทำเนี่ย
เอลซ่า
Wow, is that marshmallow? เป็นอะไรคะ เป็นครีมเหรอคะ เป็นอะไรไม่รู้เหรอคะ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบ อันไหนลองกินอันอื่น
These ones are not yummy.
I like that.
Daddy like that one. Is it yummy?
Dad, look what I have. I have in my
But sparkly ones.
Yum. Oh, this is so shiny.
อ่ะกินเลยค่ะลูก
I have a bigger shiny one, see? Yeah. This is a bigger shiny one.